ครับล้างผิวไข่ ล้างเบาๆ นี่เราจะนำไปต้มร่วมกับ ผักนะครับ เราใช้แค่2อีก2ก็ เผื่อในครอบครัว ใส่ลงไปเบาๆนะครับ ยังไม่ร้อน พริกลาบ สำหรับอาหารเหนือ แบ่งมาใส่ กระปุก เก็บไว้ได้หลายเดือนอยู่นะครับ ส่วนอันนี้เราจะใช้บ่อย ตักไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ แถมนิด ปิดฝาเก็บไว้ใช้ได้ทุกวัน ครับ หัวหอมแล้วก็กระเทียม ลุงน้อยจะ ทานเกือบทุกวันนะครับ เนี่ย2 กลีบ อันนี้ก็1หัวเล็ก ก็มาปอกเปลือกตัดแต่งนิดหน่อย นี่หัว ทานวันละหัว2หัวกระเทียมก็วันละ2กลีบ3กลีบแล้วแต่ขนาด ออกไม่หมดก็ได้ เอาแค่ผิวนอก กินทั้งเปลือกก็ได้นะครับกระเทียม ยิ่งเป็นกระเทียมไทยโบราณ กินทั้งเปลือกก็ได้แต่นี่มันเปลือกหนา เบกกิ้งโซดา ล้างผัก ล้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ตัดแต่ง เตรียมอีกทีหนึ่งตอนสุก อย่างนี้แช่ไว้ก่อนประมาณสัก10 นาที แช่ไว้สักพัก ครับอันนี้ มีรากมีอะไรก็ตัดออกสักหน่อย นี่ก็เอาไปต้มได้เลยนะครับ พอไข่ใกล้จะสุกแล้วเราก็ เอาผักมาใส่ ปิดฝาไว้ ครับเรามาหั่นแตงกวากัน ตัดหัวตัดท้ายทิ้ง เราก็ใช้แค่ครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกหรือ1 ใน 4นะครับอันนี้ครึ่งหนึ่ง เราใช้แค่1 ใน 4ครับไข่สุกแล้วเราก็เอาไข่ออก ลงก่อน เอาไข่ลงมาก่อนแต่ผักก็ใกล้สุกแล้วแหละ เอาไข่ลงมาก่อน มี4 ฟอง 4 ลูก อันนี้ไข่เป็ด ฟองใหญ่ ต้มผักต่อไปสัก2 นาที 3 นาที แช่น้ำสัก 2-3 นาที ให้เย็นลง ครับมาเปิดฝาดู ผักก็น่าจะสุกแล้ว ไม่ต้องให้มันสุกเกินไปนะครับ ผักสดบางทีเราก็ทานได้ เรามาดูตรงที่แข็งๆหน่อยก็มี กระหล่ำดอก นะตรวจสอบตรงโคนของดอก กระหล่ำดอก อ๋อยังแข็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเหลือกระหล่ำดอกไว้แต่อย่างอื่นเราตักออกก่อนได้ เรา ตักออกมาทั้งหมดรวมกันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราแยก กระหล่ำดอก คืนเข้าไปต้มต่อ อีกสัก2 นาที มีถั่วแปบถั่วฝักยาว ผักกวางตุ้งต้นหอม ผักกาดหอม กระหล่ำดอก ครับเกือบสุกหมดแล้วยกเว้น กระหล่ำดอกตรงนี้โคนยังแข็งอยู่นะฮะ เอาคืน ครับ ผักส่วนนี้มันจะเยอะนะครับเพราะว่าเราแบ่ง มาทานนิดเดียวแล้วก็แบ่ง ที่เหลือจะเป็นทานในครอบครัว ของเราก็จะใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอากระหล่ำดอกสักครึ่งนึง ครึ่งชิ้น นะครับครึ่งชิ้น ถั่วแปบ สัก2 ฝัก ดึงเส้นนี้ออก นี่มันสุกดีแล้วนะครับ2 ฝัก ต้นหอม ผักกวางตุ้ง เราก็จะเอาชิ้นเล็กๆส่วนยอดตรงนี้นะ กวางตุ้งเอาแค่นี้ ที่เหลือให้ทานในครอบครัวไว้ตรงโน้น ถั่วฝักยาวเอามาสักครึ่งฝัก ฝักอวบใหญ่เลย นะครับตัดหัวนิดนึง นี่ครับเราทานแค่นี้ นี่ยกไปโน่น ขณะเดียวกันก็ตัดแต่งนะฮะ ส่วนที่หนอนกินเราก็ตัด ทิ้ง แต่งตรงนี้หน่อยนึง โอเค กวางตุ้งได้แล้วต้นหอม ก็เอามาสัก1 ต้น นะผักกาดหอมอันนี้กะหล่ำปีชิ้นหนึ่ง ชิ้นเล็กๆ นี่ก็ ดึงเยื่อนี่ออก เป็นเส้น แบบนี้ไข่ที่เราจะ เป็นเมนูของเราวันนี้แค่2ฟองนะไข่เป็ด1ไข่ไก่1ก็มาแกะเปลือก ยากไหม ถ้ายากก็ แบะครึ่งช้อนออก ลองดูก่อน ก็พอได้นะครับ ไข่เป็ดฟองใหญ่อันนี้เราเลี้ยงเป็ด ไข่ไว้ที่บ้าน2ตัว ก็โอเคนะแกะได้ 1ฟอง ต่อไปไข่ไก่เมื่อกี้ไข่เป็ดอันนี้ไข่ไก่ ถ้าแกะยากก็ แบะครึ่ง น่าจะได้อยู่ โอ้ลอกไปนิดนึง ต้มสุกเลยล่ะ ครับได้อยู่นะครับ ไข่ไก่ ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราเตรียมต่อไป ครับส่วนนี้เป็น คอไก่เน้นหนังเน้นมันนะครับเดี๋ยวเราเอาเวฟก่อน ออกมาจากตู้เย็น ครับเข้าเตาอบไมโครเวฟนะครับปิดฝาก่อน อันนี้คอไก่ต้มน้ำปลา เราเข้าเตาอบไมโครเวฟนะครับก็จะเน้นหนังเน้น ไขมัน นะเราตักแบ่งเข้าตรงนี้ ตักแบ่งมา สำหรับเราทานเอง เยอะไปไหมแต่มันมีแต่กระดูก ครับก็สำหรับเมนู ทาน OMAD หรือว่าอาหารทานมื้อเดียวของลุงน้อยวันนี้ก็จะประมาณนี้ ก็อาจจะเพิ่มเติมโยเกิร์ตหรือว่ากลุ่มไบโอติก ซื้อเพิ่มเติมจากข้างนอกอีกทีหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชม YouTube Channel ของลุงน้อยนะครับลุงน้อยรักสุขภาพ ในช่อง Smart Farmer Online ขอบคุณครับสวัสดีครับ